สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ พบพ้อกันในคลิปหวยรัฐบาลไทยคือเก่ารับชม คลิปนี้จะพามาตามโค้งสุดท้ายของความฝันพ่อเริ่มนะคะ หลังจากต่องวดรับชม พอเฮาฝันดีฝันเด็ดแล้วก็ได้ฟันธงความฝันไปแล้วนะคะ พอเฮาบอกว่าให้ไปเที่ยวลาวพัฒนาก่อนรับชม เลขกลับไปออกลาวพัฒนาเต็มๆเลยนะคะสำหรับเลขหนึ่งหนึ่งความฝันพ่อเริ่มเฮานะคะ ผู้ใดที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ยินดีนำเด้อค่ะเด้อยินดีกับคนที่ได้โชคได้มานะคะ ส่วนมากความฝันพ่อเริ่มนะคะ ถ้าเพิ่นฝันจะไปต่างประเทศก่อนจังมาฮอดหวยรัฐบาลไทยท่านผู้ชม ในโค้งสุดท้ายนี่พอเฮาฝันดีอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝันดีฝันเด็ดแล้วพอเฮาแปลให้ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆนะคะ จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใด เอฟ ซี แฟนช่องไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาพร้อมๆกันได้เลยค่ะฮัลโหลสวัสดีครับพ่อเริ่ม
ไปไทยคน
พ่อเริ่มเลขฝันต่องวดเจ้าแม่ที่ฝันว่าทะเบียนทะเบียนรถหนึ่งหนึ่งหกแปดนะท่อรถหลุดอุ้ยหนึ่งหนึ่งมาเต็มๆเลยนะพ่อเริ่มเนาะปังอีหลีเนาะ
เออหนึ่ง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 หกแปดนั่นแล้ว
โอ้ยคักอีหลีเอ้ามื้อนี้มาค่ะพ่อเริ่มมื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายให้แฟนช่องได้นี่เป็นจังไดฝันไอ้โค้งสุดท้ายฝันว่าจังไดเนี่ยก็เราคักๆทู่
โค้งชุดท้ายกับพันว่าปีนจับวันแล้วปีนจับพนองกันแล้ว
โอ้ค่ะ
แต่ว่าพันเลยมันตั้งแต่ตั้งมือแต่ว่าหลังจากจบไปแล้วหมดแล้ว
ค่ะ
หลังจากจบพันแล้วแต่ขันมากก็พันไปเดียววันนี้พันแต่ว่าพันคือจะเนี่ยก็พัน
อ๋อ ค่ะเอาอันไปจังใดมาจังใดจังปีงจับนะเล่าคักๆให้แฟนช่องได้พิจารณานำตู้
เนาะฝันฝันว่าลงน้ำเออลงน้ำน้ำน้ำแล้วว่าว่าลงหาปูหาปลาแต่หากว่าได้ว่าได้ว่าได้ยังนะว่าได้ปูได้ปลา
อ๋อค่ะ ค่ะ
ว่าท่านได้
อ๋อ
ยางไปยางมาแล้วสิจับสนองก้อนเลยจ้ะ
โอ้ค่ะ
นี่ไงก็คือทำสองนิ้วกินข้าวน่ะ
ห่วย
จับจับสนองจนจนเครื่องตีนหมดแล้วจน
โอ
ปากอยู่ทั้งหนึ่งคนอยู่ทั้งหนึ่งจนหอบมานอง
้ โอ้ใหญ่คักเนาะ
เออไงทักซี่นั่นแต่ว่าครับผมว่าท่านได้ยังไปหานั่น
อ๋อค่ะ
นี่จับก่อนก็เลยก็เลยขึ้นมาขึ้นมาก็เลยเอาย่านแล้วเราจะเอามือจับออกเดี๋ยวเอาเอาไม้เอาไม้ที่นี่แบกแบกแบกก้นมันเอาก้อนนั่นแบกก้นมาจิ้งเลย
โอ้ค่ะ
แบกก้นมันออกมันก็หลุดหลุดระบาดนี่ก็มันมันเอาทั้งปากมันออกบัดนี้
โอ้ค่ะ
ยิงนั่นไงครับยิงนั่นนึกออกว่าสิขาว่าจะว่าจะผ้าพันมันว่าที่นี่พันมันหลุดยานเลือดไม่โป่งใจเลยเลยบ่ได้พันมันเลยปล่อยไปธรรมชาติ
อ๋อ โอ้ค่ะ
จะเลยคิดว่าแปดห้าห้าแปดแต่ว่าที่มันจะที่ไปไหนก็แล้วแต่แต่แต่ข้อที่เป็นแปดห้าแปดชื่อแล้วเลยใช่จะชื่อไว้แล้ว
โอ้ครับพอเริ่มปกติปกติเจ้าฝันเห็นปิงย่ำใดออกย่ำนั่นเนาะพอเริ่มเนาะ
จังว่าแล้วแต่ว่าเลขื
อ ม
เลขล่าเนี่ยนับไปสองงวดยังบนยัง ยังบ้านออกแก้วยังบ่ถอยน้ำอยู่
ค่ะ
น้ำจนเลยใช่ของเลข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 ล่าเนี่ย
อืมเลขเลขเล่าเจ้าว่าถ้าถ้าเป็นมันสิเป็นตัวใดเลขเล่าตัวเดียวกันนี่บ่
ตัวนี้อย่างนั้นน้ำน้ำแปดห้าแปดอยู่แล้ว
โอ้ค่ะ
คือคืองวดที่คุณที่เก้าคุณเก้าอยู่
โอ้ยพอเริ่มฝันดีแสดงว่าฝันโค้งสุดท้าย
ตามที่งวดแล้วเราที่ถอยมัน
ค่ะ ฝันโค้งสุดท้ายฟันธงตัวเดียวคือห้าแปดแม่นบ่พอเริ่ม
มัน แปดห้าแปดนี่ละแต่ว่าไฟที่จับ
ห้าแปด แปดห้าเนาะค่ะ อืม
เนี่ย จับเอาพวกเขาบ่รู้แต่ว่าความฝันหรือว่าความฝันเท่านั้นจะเป็นตาเลขแน่นั่น
อัน ค่ะ โอ้
แต่ว่าผู้ที่ตีอื่นก็แล้วแต่เพราะว่าปีนจับตีนนี่แหละปีนมัน
ค่ะ
ปีนตัวใหญ่ปีนตัวเดียวจับตีนใหญ่แต่ว่า
ตัวเดียว
ที่ทั้งที่แปดกันก็แล้วแต่แต่ว่าแปดแปดห้าแปด
อืมค่ะพอเริ่ม เว้าถึงปิงตัวเดียวถ้าเลขทะเบียนรถตัดเลนมันก็มีหนึ่งแปดนำเนาะพอเริ่มเนาะ ก็ก็คืออยู่เด้เนาะ
หนึ่งหกแปดอย่างไร
เออ
ตอนนั้นมันก็
อันนี้
ตกเป็นแปดหนึ่งหนึ่งเนาะนั่นแหละตัวก้อนนะ
แมน เมื่อที่พ่อเริ่มฝันเมื่อนั่นบอกพ่อเริ่มบอกว่าให้จัดลาวพัฒนาไปเลยเนาะค่ะหนึ่งหนึ่งมาเต็มเต็มเลยเนาะพ่อเริ่มเนาะ
เนี่ย
ป๊าด
เออหนึ่งหนึ่ง
แม่นคักเนาะ
นะ
เอาบาทที่นี่เดี๋ยวสอพ่อเริ่มอีกก่อนระหว่างเลขความฝันรอบแรกหนึ่งหนึ่งหกแปดกับห้าแปดแปดห้านี่มักชุดใดหลายกว่ากันพ่อเริ่ม
หกแปด คิดว่าชื่อหกแปดคนชื่อขึ้นจากกันปิ้งจับเนี่ย
อ๋อค่ะแสดงว่า
ห้าแปด
อ๋อค่ะ ห้าแปดก็มักแต่ว่ามักหกแปดหลายกว่าถูกต้องบ่พ่อเริ่ม
หกแปดก็มักน้ำเพราะอาจารย์มันขึ้นนะตัวนี้นั่น
อ๋อย่านขึ้นแต้มหนึ่งแต่มันก็
ชื่อแปดห้าแปดแปดหกแปดอยู่นะ
อืม ค่ะโอ้พอเฮามักใส่เลขแปดเนาะพอเริ่มเนาะ และหนึ่งแปดมักบ่พอเริ่มที่ตัดออกมาจากทะเบียนรถนี่ตรงกับเลขปิงน้ำนี่มักบ่
เออหนึ่งแปดจะจะช่วยวัดอยู่ด้วยหนึ่งมักอยู่
อ๋อค่ะสรุปแล้วมัก
คิดว่าเลขเลขที่นี่จะช่วยวัดอยู่นะ
ค่ะ เลขปิงแปรใส่แปดห้าห้าแปดแล้วก็ เลขทะเบียนรถพอเฮาบอกว่าขึ้นแต้มหนึ่งกระตรงทะเบียนรถเนาะพอเริ่มเนาะ ก็คือหกแปดนะคะแล้วก็ปิงโตเดียวกับเป็นหนึ่งแปดกระตรงทะเบียนรถอีก
แม่น
แม่นบ่พอเริ่ม
แม่น
อ่า
แม่น
พอเฮามักคักเนาะค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ามื้อมื้อนี้ก็คือสิจัดลาวก่อนแม่นบ่
ชื่ออยู่เล่ามันนี่ที่เป็นเพลงชื่ออยู่มันนี่เล่า
อ๋อห้วย
พอมันมันมีทั้งหน่อยทั้งหน่อยลูกหลานเลี้ยงหน่อยเขาเอาอยู่นะ
หนึ่ง ค่ะ
จำเลย
อ๋อ พอเริ่มว่าหนึ่งหนึ่งก็ยังมักคือเก่าเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะพอเริ่มเนาะ แสดงว่า
ที่ยุคนี้เนี่ยที่ที่ยากเลย
ค่ะ งวดนี้ผู้ใดมักเที่ยวต่างประเทศเนาะค่ะจัดก่อนได้เลยเนาะพ่อเริ่มเนาะเลขปิงเนาะ
รับงานได้แล้ว
<laughs> ค่ะ
ต่างประเทศไปก่อน
เออต่างประเทศแล้วก็รุ่นหวยไทยมืออื่นเนาะพ่อเริ่ม แสดงว่ายังฟันธงเป็นตัวเก่าอยู่เนาะพ่อเริ่มเนาะเพิ่มขึ้นมาคือเลขปิงเนาะ
แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
ค่ะ เลขปิงชุดเดียวหางเดียวในโค้งสุดท้ายคือห้าแปดแปดห้าเนาะพ่อเริ่ม อ้าว
เนี่ยนะ
ค่ะโอ้ยงวดนี้ก็ขอให้มาปังๆเขาตรงๆคือเก่าค่ะพ่อเริ่มเอาถ้าสามตัวพ่อเริ่มมักตัวใดใส่เลขปิงนี่
สาม ตรงไปได้เนี่ย ก็คือมักที่เราต้องรักลอยก็คือมักเยอะ
อืม โอ้พ่อเริ่มเอามักก็เจ็ดเอาเจ็ดใส่เนาะพ่อเริ่มเนาะ อ๋อ
มาเป็น แต่ว่าที่จริงนะ
ค่ะ
ว่า
อ๋อ แสแสดง
เอาตัวซื้อไปแล้ว
ค่ะ
ซื้อไปแล้ว
โอเคค่ะพอเริ่มแสดงว่าถ้ามักเลขสามตัวพอเฮาตีใส่เนาะค่ะพอเฮาบอกว่าให้เอาเจ็ดใส่ก็จะได้เป็นเจ็ดห้าแปดเจ็ดแปดห้าเนาะพอเริ่มเนาะ
เออนี่นะ
โอ้
คิดมาก
ค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเลขกับพ่อเฮาเนาะค่ะไปจัดซื้อจัดหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยนะคะพอเริ่มเฮาเป็นคนฝันแม่นอีหลีเนาะคุณผู้ชมหลังจากที่เขาสองงวดสามตัวซ้อสามตัวสองงวดซ้อนเนาะพอเริ่มเนาะงวดที่ผ่านมา หลุดแต้มเดียวเนาะค่ะแต่พอเฮาก็ได้คือเก่าเนาะค่ะซื้อขึ้นซื้อลงฟันศูนย์เจ็ดออกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ งวดนี้ให้กลับเขามาแตกตรงๆทั้งสามตัวสองตัวเนาะพอเริ่มอ้าว
เออ
งวดนี้กะผู้ใดมักชอบ
เอาว่า
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆคือเก่าค่ะ ขอบพระคุณพ่อเริ่มหลายๆด้วยค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางค่ะพ่อขอให้พ่อได้โชคได้มาและกับแฟนช่องเฮาได้โชคได้มานกับพ่อเนาะค่ะคือค่ะท่านผู้ชมนี่คือสรุปตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของพ่อเริ่มงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ หลังจากที่เลขพ่อเฮาเนาะคุณผู้ชมเขาต่อเนื่องติดๆนะคะ สองงวดซ้อนได้เลขสามตัวนะคะ งวดที่ผ่านมาเฉียดฉิวแต้มเดียวเนาะค่ะตัวที่เพิ่นฟันให้แล้วว่า พอเฮาซื้อขึ้นซื้อลงเพิ่นกะมานคือเก่าเนาะคุณผู้ชม งวดนี้พอเฮาฟันธงเนาะค่ะ เทิงฝันต่องวด แล้วก็โค้งสุดท้ายพอเฮาจัดให้ มักชุดเดียวหางเดียวคือหาแปดแปดหาเนาะค่ะคุณผู้ชมโค้งสุดท้ายพอเฮาบอกว่าฝันเห็นปิงอีกแล้วเนาะค่ะฝันเห็นปิงยามใดมานยามนั้นเนาะค่ะพอเฮาเพิ่นฝันเห็นปิงเพิ่นโชคดีเนาะคุณผู้ชมงวดนี้เพิ่นบอกว่า เห็นปิงขาวโตบักใหญ่ๆเนาะคุณผู้ชมโตเดียวเนาะค่ะจับเพิ่นก็ใส่มือดึงออกเนาะค่ะแปลได้ชุดเดียวหางเดียวคือหาแปดแปดหาเนาะค่ะพอเฮาบอกว่าเลขหลักร้อยให้เอาเจ็ดใส่เนาะคุณผู้ชมก็จะได้เป็นเจ็ดห้าแปดหรือเจ็ดแปดห้านะคะ แล้วก็เลขต่องวดพอเฮาก็ยังมักคือเก่าเนาะคุณผู้ชมเลขหกแปดกับหนึ่งแปดตัวนี้นะคะ มักชอบเลขของพ่อเริ่มเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักกะไปจัดซื้อจัดหาฉลากกินแบ่งไว้ได้เลยนะผู้ชม งวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแล้วค่ะก็ขออวยพรให้แฟนช่องทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมันให้หึ่งปังปังกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ